รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนะคะ ระมวลอมตธรรมค่ะ ก็ตอนนี้เป็นพิธีกรเป็น เอ็ม ซี แล้วก็รับงานอีเวนต์อยู่นะคะ
ดังนั้นถ้าเขาไม่รู้เรื่องกลับมาที่ใครเราประเด็นหนึ่งที่สำคัญและนัทบอกเลยว่าถ้าเรา get อันนี้แล้วเราเอามันไปใช้ได้เราจะไปได้ไกลกว่าจุดที่เราเห็น
โดยส่วนตัวเราก็มีความสนใจในในในหลายด้านนะคะ กีฬา ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องของการเกษตรก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องเรียกว่าเริ่มให้ความสนใจ เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะปลูกเพื่อบริโภคเองก็เลยเริ่มที่จะหันมาศึกษาในเรื่องของการเกษตรมากขึ้น
สหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วง อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่คุณนัทแขกรับเชิญที่อาสาสมัครเข้ามาร่วมในรายการจะไปเยือนในวันนี้ ก่อตั้งมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เป็นการรวมตัวกันทำงานของสมาชิกเกษตรกร เพื่อสร้างความแข็งแกร่งในการทำตลาดทั้งในและต่างประเทศ โดยมุ่งเน้นการผลิตมะม่วงให้มีคุณภาพและปลอดภัย นับว่าเป็นสหกรณ์สวนมะม่วงที่ประสบความสำเร็จในอันดับต้นๆของประเทศ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้
เฉพาะรอบบริเวณโคนต้น
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้พวกเขาเดินมาถึงจุดนี้ได้
อันนี้พื้นที่ใหญ่มากเลย เรามีวิธีการบริหารจัดการพื้นที่ยังไงอะคะพี่
โอ้จริงๆแล้วตรงนี้พื้นที่ประมาณสองร้อยไร่นะ
สองร้อยไร่
อย่างน้อยอันดับแรกคือการจัดการนี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ
ค่ะ
เราต้องวางผังของเราให้ได้ก่อนว่าในสวนเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยร้อยไร่เนี่ยมันมีอยู่ยังไงเราต้องมาตีตารางแปลงละ หลังจากที่เราทำเป็นแปลงๆแล้วเราจะเริ่มกระบวนการในการตัดแต่งกิ่งแต่ละแปลงมะม่วงเนี่ยถ้าเกิดมีการตัดแต่งกิ่งปุ๊บ
แปลง
แสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้ว
อย่างนี้เราก็คำนวณได้เลยว่าถ้าเราอยากให้มันออกเดือนนี้เราก็ตัดแต่งเดือนนี้
ถูกต้องครับแน่นอนครับเพราะมะม่วงตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งถึงวันเก็บเกี่ยวเนี่ยใช้เวลาประมาณเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนคือแต่ละแปลงก็ตัดแต่งคนละช่วงจะได้มีทั้งปีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ้าวแน่นอนครับตัดแต่งคนละช่วงเวลาเราต้องมีการบริหารเวลาว่ามะม่วงรุ่นนี้ตัดแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้เวลาขนาดไหนแล้วก็ล็อกต่อไปล็อกต่อไปนะถ้าเกิดมะม่วงตัดพร้อมกันหมดเลยเนี่ย การตลาดมะม่วงผลผลิตมันจะออกมาพร้อมกันหมดเลยสิ่งสำคัญก็คือเก็บเกี่ยวไม่ทัน
เก็บเกี่ยวไม่ทันอืม
อ่าพอเก็บไว้เสร็จปุ๊บการตลาดที่เราตั้งประเด็นไว้เนี่ยมันก็จะชะงักแน่นอน การรวมกลุ่มของสหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเราเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยที่เกษตรกรชาวสวนเริ่มมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะทุกวันนี้เราการขายมะม่วงของเราเนี่ยถูกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยกดราคาเราหรือเปล่าทำไมเราถึงไม่รวมกันขายหลังจากนั้นก็มีการรวบรวมผลผลิตมะม่วงของสมาชิกปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกประมาณ แปดพัน ไร่ผลผลิตในภาพรวมก็ประมาณ ห้าพัน ตันนะฮะกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมะม่วงสายพันธุ์น้ำดอกไม้แล้วก็เขียวเสวยแล้วก็ม่วงพันธุ์อื่นๆอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เราเห็นห่อแทบทุกลูกบนต้นเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับห่อทุกลูก
ค่ะ
ณวันนี้มะม่วงคุณภาพต้องมีการห่อผลทุกลูกห่อเพื่อป้องกันแมลงวันทองที่จะมาต่อยนะฮะสองป้องกันสารเคมีนะที่จะปนเปื้อนอยู่ภายในลูกมะม่วงแล้วก็สามป้องกันการเสียดสีริ้วรอยลมพัดทำให้ลูกมีริ้วมีรอยได้ลองมาดูลูกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ
ได้ได้ได้
ลองแกะให้ดูนะครับนี่นะฮะ
อันนี้คือถุงต้องเป็นต้องเป็นถุงเฉพาะของมันเลย
ต้องเป็นถุงเฉพาะของมันครับเป็นถุงคาร์บอนนะครับหลังจากที่เราห่อแล้วนะครับสีสันของมันจะออกเป็นสีเหลืองนี้เห็นไหมครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อสวยสิ
จริงๆแล้วมะม่วงมันไม่ได้สีเหลืองนี้นะครับ
ใช่มันต้องเป็นเขียว
ครับต้องเป็นเขียวนะแต่เหตุผลที่มันมันเหลืองเพราะถุงคาร์บอนมันมีคาร์บอนเห็นไหมฮะสีดำใช้เวลาห่อประมาณสี่สิบวันมะม่วงจะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ สี่สิบวัน อืม เราก็เราก็เด็ดออกเลย ก่อนที่เราจะเข้ามาที่สวนเนี่ยเรารู้สึกว่าการเก็บมะม่วงเนี่ยก็คือเราต้องแบบไปยืนที่ต้นแล้วก็แบบว่าเล็งลูกไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือเขาจะมีเป็นถุงที่เรียกว่าเป็นถุงคาร์บอนนะคะห่อลูกไว้เพื่อทำให้ลูกเนี่ยสวยนอกจากทำให้ลูกสวยแล้วเนี่ยเขาทำตั้งแต่ตอนที่เป็นลูกอ่อนอยู่แล้วก็ห่อไว้เป็นรุ่นๆค่ะพอเห็นวิธีการจัดการอ๋อรู้เลยว่าเฮ้ยสองร้อยไร่มันก็ทำได้นะถ้าเขามีระบบที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมชอบเรื่องเนี้ยอืม ขอยืมหน่อยนะคะ เอาลูกนี้ดีกว่า ตึ๊บ นี่ ได้แล้วนะคะแกะซิว่าจะสวยเหมือนคนสอยไหม เห็นไหมล่ะ ผ่าน แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้เดินดูรอบๆแปลงเลยนะก็ทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยส่วนนี้มีระบบระเบียบหรือวิธีคิดการบริหารจัดการที่แบบวางมาตั้งแต่ต้นเลยอะค่ะมันทำให้เขาบริหารจัดการง่ายรวมไปถึงระบบน้ำเขาก็ต่อเป็นสปริงเกอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปที่ต้นเลยไม่ต้องมาแบบทำทีละต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การผลิตเกษตรกรคือต้นน้ำถ้าเกิดต้นน้ำผลิตไม่ถูกวิธีคุณภาพไม่ได้ปลายน้ำก็คงจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะนั้นสหกรณ์ชมรมชาวสวนมีหน้าที่ในการให้องค์ความรู้ในการผลิตตลอดจนการบริหารจัดการภายในแปลงปลูกต้องทำแบบมีระเบียบมีวินัยมีข้อบังคับอย่างชัดเจน
มะม่วงจำนวนมากที่ขนออกมาจากสวน
นะฮะนี่คือขั้นตอนของของการเก็บเกี่ยวแล้วคัดแยก
จะถูกนำมาพักไว้ในสถานที่ที่เรียกว่าล้ง
เมื่อกี้มะม่วงที่เราไปเก็บกันตรงนู้นก็คืออันนี้เราขนใส่ไว้นี่แล้วค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับก็คือม่วงเก็บจากต้นไปแล้วนะฮะจะถูกบรรทุกถูกนำเข้ามายังล้ง
ค่ะ เมื่อก่อนลงคืออะไร เราก็บอกเดี๋ยวไปสวนมะม่วงกันเดี๋ยวเราจะไปที่ลงนะลงคืออะไร <laughs> วันนี้ก็อ๋อลงก็คือสถานที่ที่เอาไว้คัดแยกมะม่วงเหมือนเป็นที่พักมะม่วงอะค่ะเก็บมาแล้วมาพักมาคัดแยกแล้วก็บรรจุใส่ตะกร้าแล้วก็ค่อยส่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แมวหมูยังไม่เข้ามา
เมื่อกี้ที่เราเก็บมามันคือห่อถุงอยู่อย่างนี้ค่ะ
เป็นห่ออย่างนี้ต้องทำการแกะถุงออกเพื่อนำมะม่วงตัวเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
บรรจุลงลังแล้วจะเอาไปคัดแยกอีกทีหนึ่งเป็นเบอร์เป็นขนาดหรือเป็นไซส์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองแบบนี้แล้วก็เอาก้านเลยใช่ไหม
ใช่
นี่
เด็ดอันนี้ออกเลยค่ะเด็ดตรงนี้ออกเลยค่ะ
แต่ว่าเราไม่ต้องเอาถึงขั้วเอาแค่ยาวๆออกกลัวก้านมันไปโดนลูกผิวก็เลยต้องเอาออกนิดนึงใช่ปะจับขั้วเลย
ไม่ไม่ต้องค่ะเอา ค่ะ จับขั้วเลยค่ะ
วิว นี่ ลูกนี้สวยวันนี้เขาแกะมาลูกนึงสีแบบนวลมากขาวมากแต่เขาบอกแล้วว่าอันนี้เรียกว่าไม่สวย <laughs> แล้วก็อันนี้ไม่สวยแล้วเหรอ <laughs> อันนี้คือสำหรับเรานี่สวยแล้วนะน่ากินมากลูกยาวประมาณหน้าเราเลยพี่ อันนี้ต้องเด็ดออกถูกไหมคะอันนี้คือขั้นตอนของการคัดแยกก็เอาจากลังที่เมื่อกี้เราแกะมาคัดเป็นสี่ไซส์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองแล้วก็อันนี้จะเป็นเล็กสุดถูกปะคะ
อ่านั้นจะเป็น
อ๋อโอเค จะมีความแตกต่างกันนะคะ
หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วทางสหกรณ์ก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการบริหารจัดการว่าวันนี้มีทั้งหมดกี่รายกี่ลังก็บริหารจัดการโดยติดต่อประสานงานกับทางแม่ค้าหรือบริษัทส่งออกให้มา รวบรวมมาพบกันใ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 นวันนัดหมายที่สหกรณ์ชมรมชาวสวน
จากล้งผลผลิตที่รวบรวมมาจากหน้าสวนของสมาชิก จะถูกรวบรวมนำไปส่งยังจุดสำคัญอีกแห่งหนึ่งคือสหกรณ์เพื่อผ่านขั้นตอนต่อไป
ตรงนี้คือจุดรวบรวมมะม่วงของสมาชิกทุกคนเลยนะ
กินมานานแล้วจะวันนี้จะได้เห็นขั้นตอนก่อนกิน
ครับผมครับผมเชิญเชิญ
<laughs> ลองได้ไหมลองได้ไหมน่าสนุก <laughs> เอาเลยนะเอาเลยปะ
ที่สหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วง นอกจากจะเป็นจุดรับผลผลิตเพื่อกระจายให้แก่ลูกค้า ที่แห่งนี้ยังเป็นอีกจุดสำคัญที่สมาชิกจะได้นำประสบการณ์มาแบ่งปันกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพมะม่วง และแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างในการผลิต
พอมาเป็นสหกรณ์ก็ยิ่งรูปแบบก็ยิ่งชัดเจนขึ้นนะครับมีระบบบัญชีมีทำตรวจสอบอะไรต่างๆว่าใครซื้อมาขายไปมีตัวเลขให้สมาชิกให้เห็นณปัจจุบันนะครับหลายๆคนก็บอกว่าชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้น
ที่เห็นชัดๆเลยก็คือการรวมตัวกันเป็นสหกรณ์เนี่ยอย่างอย่างหนึ่งปัจจัยการผลิตซึ่งซึ่งมันเป็นต้นทุนสำคัญเป็นต้นทุนหลักเลยเราก็รวมตัวกันแล้วเราก็สั่งของซื้อของมาได้ราคาที่ถูกมาถึงสิ้นปีมันก็จะมีปันผลเข้ามานะสู่สู่สมาชิกทุกคน
ตรงที่ศูนย์ตรงนี้ค่ะเราทำงานกันยังไงแบบไหนตรงไหนทำอะไรบ้าง
เกษตรกรจะนำผลผลิตมะม่วงเนี่ยมาลงยังจุดตรงนี้
มาตรงนี้เห็นมีจุด
เออมาตรงนี้อ่าเพราะถือว่าตรงนี้คือจุดรวบรวมมะม่วงของสมาชิกทุกคนเลยนะ
รับสินค้า ชาวสวนขนมาแม่ค้ามารอแล้ว
ถูกต้อง
อ๋อจุดแรกเลยคือรับสินค้าจาก
ใช่ถูกต้อง
เกษตรกรก่อนเห็นมันมีมุมที่แบบคัดคัดเกรดด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือการคัดว่า
อ่าใช่ใช่ครับเกรด ใช่ครับ
อะไรจะไปที่จุดไหนยังไงใช่ไหมคะกินมานานแล้วแต่วันนี้จะได้เห็นขั้นตอนก่อนกิน
ใช่ใช่ ครับ
เห็นเห็นมันมีอยู่สี่ช่องอย่างเงี้ย
อ่าใช่เราจะวางมะม่วงลง
ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำหนักเนี่ยแล้วก็ตกตามช่อง
ค่ะ
แล้วก็ก็จะหยิบ หยิบใส่ตะกร้าแม่ค้าไปไอ้ช่องแรกเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีบอกแล้ว
ศูนย์คือใหญ่สุด
อ่าใช่ศูนย์คือใหญ่สุด
ความรู้สึกแรกที่ได้เข้ามาเห็นสหกรณ์ตรงเนี้ยเราคิดว่าสหกรณ์น่าจะเป็นอะไรที่แบบคนมาแบบเกษตรกรเนาะมารวมๆกันขายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเข้ามาตรงเนี้ยสิ่งที่เราเห็นคือเขามีระบบการจัดการที่ชัดเจนแล้วรู้ว่าจะต้องทำอะไรในแต่ละจุดเซตระบบให้ทำงานง่ายอะค่ะซึ่งนั้นมองว่าอันเนี้ย work คือบางทีเราไม่ต้องไปคิดอะไรที่มันยากทำแบบ simple เรียบง่ายแต่ว่าเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจนแค่เนี้ยลองได้ไหมลองได้ไหม <laughs> น่าสนุก <laughs> ลองก่อนนะ เอาเลยนะเอาเลยปะ วันนี้เลย เขาไม่ปล่อยกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย <laughs> รู้สึกพอมันเครื่องมันเร็วนี่สมาธิอยู่กับการวาง <laughs> คิดว่าทำวันแรกนี่น่าจะสนุกทำไปเรื่อยๆนี่ สนุกเหมือนกัน <laughs> หมดแล้ว ค่ะ
สหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทราในวันนี้ ก้าวหน้าไปถึงขั้นการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้
แต่คัดก่อนว่าคุณลักษณะของของของม่วงเนี่ย
คุณนัท แขกรับเชิญของเรา
ต้องออกมาในแนวไหนนะครับหนึ่ง
ทึ่งในเรื่องนี้มาก
พันก็ เรามี คิว อาร์ Code ซึ่ง คิว อาร์ Code ตรงเนี้ยนะถือว่าเป็นเป็นตัวการันตีให้กับผู้บริโภคเลยว่า มะม่วงแพ็คนี้ใครคือผู้ผลิต
อ๋อเขา
ผลิตที่ไหนนะ
อย่างนัดสแกนปุ๊บนัดจะรู้เลยว่าไอ้ที่นัดกำลังจะเอาเข้าปากไปเนี่ยมาจากที่ไหนยังไงเป็นของใครอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ถูกต้องอ่าถูกต้องเป็นของใครนะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ
อ๋อ
เห็นนะ
นั้นมองว่าเป็นเรื่องที่ยุคนี้ต้องมี <laughs> ทุกคนเนี่ยถือมือถือมากกว่าถืออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราสามารถรู้ได้หยิบกล่องขึ้นมาเราสแกนดูเรารู้ได้ว่าแหล่งที่มามาจากไหนใครเป็นคนผลิต โดยส่วนตัวแล้วนะก็มีผลิตภัณฑ์ของเป็นของตัวเองอยู่เหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่าเราทำเป็นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัว คิว อาร์ Code เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ทำยากคือบุคคลทั่วไปก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบรรจุภัณฑ์หรืออะไรก็ดีคือบางทีเราเพิ่ม detail มานิดหน่อยมันก็ช่วยในเรื่องของ value หรือ up ราคาให้กับตัว product หรือผลิตภัณฑ์ของเราได้
ทุกวันนี้แพคเกจจิ้งเนี่ยเริ่มมีบทบาทมีอิทธิพลมาก และยิ่งมีระบบตรวจสอบย้อนกลับ หรือระบบ คิว อาร์ Code สามารถสืบค้นถึงแหล่งผลิตได้เนี่ยยิ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคเลย
ขออนุญาตเรียนรู้เรื่องวิธีการปลูกมะม่วงจากพี่ได้ไหมคะคือหนูว่าปลูกต้นไม้ไม่เป็น
โอเค
ทำไม่เป็นอะไรไม่เป็นเลยพี่สอนหนูได้ไหม
ได้ได้
ได้เนาะ
ได้
การที่คุณนัทแขกรับเชิญของเราในวันนี้ได้เข้าไปเห็นชีวิตชาวสวนมะม่วงและเรียนรู้กระบวนการต่างๆที่สหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทราแล้ว ตอนนี้เธออยากฝึกหัดเป็นเจ้าของต้นมะม่วงของตัวเองบ้าง ถือเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ยังไม่เคยทำมาก่อน แต่เธอจะเริ่มต้นจากจุดไหนดี
ความตั้งใจในวันนี้ก็คืออยากจะมีมะม่วงเป็นของตัวเองสักต้นหนึ่งเมล็ดนี้คือมีคุณลุงใจดีค่ะเขาขับรถผ่านมาแล้วแกก็เรียกให้เราชิมมะม่วงแกซึ่งเราไม่เคยกินมาก่อนเลย
ทำอะไรครับอ้าว
สวัสดีค่ะ
มีมะม่วงมาให้ชิมหน่อยเอาไหมเนี่ย
มะม่วงอะไรคะ
ฮะม่วงกระล่อนทองจากสวนเลย
มะม่วงอะไรนะคะลุง
กระล่อนกระล่อนกระล่อนทอง
มะม่วงกะล่อนทอง
ครับมันกินกระล่อนแบบโบราณกระล่อนไม่คนไม่กระล่อน
กินแล้วจะกะล่อนไหม กินอ๋อกะล่อนด้วย <laughs> กินแล้วไม่กะล่อนนะชิมได้ไหมคะลุง
ได้ได้
เอาแล้วนะ
ครับ
อืม หวานด้วยอ่ะ ดีจังเลย
นะ
เดินมาก็ได้กินมะม่วง
อันนี้ให้ไปถุงหนึ่งแล้ว
ให้ถุงนึง
ครับแล้วกลับไปบ้านก็ไปล้างด้วยนะทำความสะอาดเขาดีแล้วก็สามารถเราปาดทานได้หมด
ลุง หนูเกะ มันหอมด้วย
ครับมันหอม
คือปกติจะไม่กล้ากินแบบอะไรทั้งเปลือกอย่างเงี้ย
อมเปรี้ยวหวาน
แต่อันนี้แบบ กัดเข้าไปคำแรกแล้วคำที่สองมันอัตโนมัติคุยไปกัดไป
ครับอัน
เพลิน กินไปคุยไปจะหมดลูกแล้ว งั้นหนูไม่กวนลุงแล้วขอบคุณมากนะคะถ้าให้หนูจริงๆเหรอ
ครับนั่นแหละ ใช่เนี่ย
หนูเกรงใจแต่หนูก็เอานะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเกรงหรอก
ลุงขอบคุณมากค่ะ ขับรถดีๆนะคะ เดี๋ยวหนูไปเก็บมะม่วงก่อน <laughs> อยากทำให้อันเนี้ยมันกลายเป็นต้นแล้วก็เอากลับไปปลูกที่บ้าน ก็เลยมาเดินหาเกษตรกรที่เขามีความชำนาญให้เขาช่วยสอน เพราะว่ากลับไปทำเองมั่นใจว่าไม่รอด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังทำโคนอยู่ครับ
อ๋อ ทำโคนมะม่วงเหรอคะ
ใช่ใช่มันรกเพราะปลูก
อันนี้ อันนี้ของพี่เองเลยปะ
ของผมเองเลยครับ
งั้นดีเลย ขออนุญาตเรียนรู้เรื่องวิธีการปลูกมะม่วงจากพี่ได้ไหมคะพอดีอยากจะแบบลองปลูก
ได้ได้
เอาไปปลูกที่บ้านแล้วก็แบบ คือเอา คือหนูอะปลูกต้นไม้ไม่เป็น
โอเค
ทำไม่เป็นอะไรไม่เป็นเลย พี่สอนหนูได้ไหม
ได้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 มะม่วงจริงๆแล้วดูแลไม่ยากแต่ถ้าเกิดคนจะปลูกใหม่ๆอาจจะว่ามองว่ามันจะยากนะแต่มะม่วงสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ตามฤดูกาลก็ได้นะไม่ต้องการน้ำก็ได้รู้ว่าน้ำไม่มีเราก็ปลูกเม็ดเสีย
ได้เนาะ
เราไม่ต้องปลูกกิ่งพันธุ์มันก็สามารถที่จะเติบโตได้แล้วมีความแข็งแรงทานแรงได้
โอเค ถ้าเกิดว่าหนูอยากได้ต้นมะม่วงค่ะ ไปเป็นของตัวเองที่บ้าน
ในสายในสายพันธุ์นี้
เออ ต้องทำยังไงบ้าง
ถ้าเราต้องการตอนนี้คือเราไม่ทาบกิ่งไปเราก็จะเอายอดไป
เอายอดตัดไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่เลือกยอดที่มันที่พร้อมมันแก่
อันนี้คือพี่จะตัดเลยเหรอะคะ
อาจจะตัดให้ดู
อันนี้คือของหนูใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเนี่ยเราก็จะเลือกตัดไปเลยอย่างนี้เลย
อ๋อ โอเค
เสร็จเสร็จแล้วเราก็โอเคเนี่ยเราจะเก็บไปอย่างนี้เอาไปอย่างนี้เราใส่ถุงพลาสติกไปใช่ใช่เสร็จแล้วใส่ถุงพลาสติกแล้วปิดปากนะ
เอาใบออกให้หมดเลย นอกจากเอายอดไปท่านเป็นเม็ดปลูกได้ไหมคะ
เม็ดก็ได้ต้องไปเพาะ
เป็นเม็ดปลูกได้พอดีว่า นี่
อ่ะพก
<laughs> พกมาเลย คือพอดีได้เจอคุณลุงคนหนึ่ง เขาเอามะม่วงให้หนูกิน
อ๋อเอาเป็นพันกะล่อน
นี่ กะกะล่อนทอง คือได้ลองกินแล้วรู้สึกว่ามัน
อ่ะ
อร่อยมาก แล้วแบบอยากมีไอเนี่ยเป็นของตัวเองที่บ้าน
อ๋อจะจะจะเอาพันนี้เลยสายตรงเลย
ใช่ค่ะทีนี้ตอนแรกกะว่าจะเก็บไปปลูกเอง แล้วพอดีมาเจอพี่ก็เลยแบบ เอิ่ม ให้ผู้เชี่ยวชาญปลูกให้มันน่าจะติดกว่า
อ๋อ
เผื่อหนูเอากลับบ้านแล้วมีเม็ดเดียวด้วย เดี๋ยวมันไม่ติด
<laughs> ก็ประมาณนั้น โอเคโอเค ได้
ค่ะ
อ่ะ ทีนี้เปลี่ยนข้างบนนี้ก็ได้อ่ะ
อันนี้คือเมื่อกี้ยอดที่เราได้มาอันนี้
ที่ได้ได้มา ปาดทีเดียว
ค่ะ
ทึกแล้วให้ให้เห็นเนื้อ
ต้องปาดทีเดียว ให้เห็นเนื้อขาวๆข้างใน
นะ เห็นเนื้อขาวๆใช่แล้วก็เลือกปาด โดยประมาณนี้
ปาดเฉียงเลย
ใช่ปาดเฉียงเลยให้ชิดข้างใดข้างหนึ่งหรือมันชิดได้สองข้างได้ยิ่งดี นะเสร็จแล้วจับแบบนี้
ค่ะ
แล้วพันอย่างนี้ก่อน
โอเค
นะพันตรงแผลก่อนประมาณสักสามรอบ
สามรอบ
โดยประมาณนะมากไปมันหายใจไม่ออก
ดึงแน่นๆเลยค่ะ
ใช่ค่อนค่อนข้างไม่ไม่ไม่ให้ขาดนะตาน้ำปิดตาน้ำเวลาฝนตกมานะ คือลักษณะว่าปลูกเลยอย่างนี้เลยจะเป็นหนึ่ง
ช่วงนี้เราพันแน่น
ใช่ใช่
ตรงนี้ไม่ต้องพันแน่น
ใช่ไม่ต้องนี่ไม่แน่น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 มากไม่ดี
แล้วก็ ข้างบนปิดตาน้ำไม่ให้น้ำมันโดนโอเค
ใช่ปิดตาน้ำไว้ขนาดนี้นะ อ๋อพอพอเมล็ด
นี่เลยใช่ อันนี้คือแบบว่าต้องเอากลับไปให้ได้
อ่าอ่านี่นี่นี่ก็ร่อนโดยส่วนมากเขาใช้เขาจะเขาจะเจาะแค่น้ำเข้านะเขาจะไม่เอาเปลือกทิ้งเขาเปลือกทิ้งจะโดนเนื้อ ทำให้เม็ดเสียถ้าถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นโอเคเขาจะ
พวกสายพันธุ์ที่เม็ดใหญ่ๆปอกเอาแค่ข้างใน
ใช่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 เอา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 แต่ในอย่างเดียวเลยแล้วก็จิ้มลงดิน
แต่กระล่อนนี่แค่นี้
ใช่แค่นี้พอแค่
จิ้มลงดินธรรมดา ดินอะไรก็ได้เหรอคะ
ดินอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเริ่มอาจจะเอาขุยมะพร้าวทับไปนิดนึง
ได้แล้ว
อืม
ของหนู
อ่าโอเคโอเคฮะ
<laughs> สมดังใจหมาย
เอา
นะไปลากตัวพี่มาจากสวนเลยทีเดียวขอบคุณพี่สามารถมากๆนะคะวันนี้เลยได้ต้นกะล่อนทองอ่ากลับไปปลูกที่บ้านได้มีต้นมะม่วงเป็นของตัวเอง
โอเคครับ อ่าแล้วทองไปปลูกที่บ้าน ใช่ก็ได้
ขอบคุณพี่สามารถมากนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมาก
เขาเรียกว่าสมหวังดังใจหมายนะได้ต้นกลับไปปลูกที่บ้านเนาะแล้วก็ได้รู้ว่าเออในหนึ่งต้นเนี่ยมันสามารถทาบได้หลายพันธุ์อย่างตัวนัทเองเนี่ยเราไม่มีความรู้อะไรเลยเราแค่ชอบทานมะม่วงคือง่ายที่สุดก็คือเดินเข้ามาหาคนที่เขาเป็นอยู่แล้วอะค่ะเนี่ยเราก็สามารถนำสิ่งที่เราเข้ามาเรียนรู้กับเกษตรกรจริงๆเนี่ยเข้าไปเข้าไปใช้ได้เหมือนกัน
เมื่อเกษตรกรสามารถเพิ่มบทบาทของตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิต การจำหน่าย หรือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า ทุกสิ่งเหล่านี้จะช่วยยกระดับมาตรฐานสินค้าให้สูงขึ้น และก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
จากภาพที่เห็นทั้งหมดนะคะทุกคนสามารถรวมตัวกันแล้วก็มีตลาดที่แข็งแรงแล้วก็กลุ่มสมาชิกเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเขามีการพูดคุยมีการประชุมกันมีการวางแผนงานร่วมกันมันทำให้เขามั่นมั่นคงแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็มีวิธีการบริหารจัดการที่ทุกส่วนได้ขายหมดทุกส่วน ในมุมที่นัทเห็นว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นอีก channel หนึ่งเนาะที่มัน add value ได้ก็คือเอ่อตอนนี้เขาเรียกว่าผลผลิตที่เป็นอินทรีย์อะค่ะตลาดตรงนี้มันมันค่อนข้างที่กำลังเติบโตแล้วก็ใครที่ทำเป็นอินทรีย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยตัวสินค้าหรือตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะมันสามารถ up up ราคาขึ้นไปได้นะว่าอันเนี้ยถ้าถ้ากลุ่มนี้ทำเพิ่มขึ้นไปก็น่าจะดีอะค่ะ
นี่คือดอกผลของความเป็นกลุ่มหรือสหกรณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ทรงเล็งเห็นว่าการรวมกลุ่มจะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับสังคมไทย สหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทราได้ประจักษ์ในความจริงข้อนี้แล้ว
สิ่งที่สหกรณ์ชมรมชาวสวนเนี่ยเราพยายามตั้งปักธงไว้เลยครับว่าทุกวันนี้สหกรณ์รวมตัวกันพวกสมาชิกทุกคนต้องรับผลประโยชน์สูงสุดทุกคนต้องเดินไปพร้อมกันจับมือร่วมกันแล้วก็คิดพัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมาร่วมกัน หัวใจสำคัญเกษตรกรจะต้องมีความซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองถ้าเกิดท่านทำอย่างนี้แล้วผมมั่นใจครับว่าสินค้าดีมีคุณภาพปลอดภัยนะฮะทุกคนก็ซื้อแล้วจะมาซื้อซ้ำ
มันจะต้องดังเปาะเปาะเปาะทุเรียนจ้าทุเรียนจ้าเรียนวันนี้ฉลาดวันนี้จ้าเราก็เห็นเขาโบกโบกอะไรก็ไม่ทราบครับมาอีกคันแล้วครับ
อันนี้คือสุกแล้วคือสุก หอมอ่ะ กินแล้ว ยังกินไม่ได้ ยังกินไม่ได้ อยากกินแล้วอ่ะ ข้างหน้าก็มี ข้าวเหนียว น้องบอกข้างหน้าก็มีไปซื้อสิคะ